ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณศาลาเขาเรียกว่า ซอยจ่า
ซอยจากพยนต์หนึ่ง
เออ แล้วตรงนี้แม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำพิบูลราช
พิมลราช
ครับพิมลราช
ไม่ลำโพเหรอ
ไม่ใช่ลำเออพิมลราช
โพลำโพ
ลำโพนะ
ลำโพแม่น้ำลำโพ
อ่าลำโพ อ่าลำโพ
จากสาขาเชื่อมมาจากพิมลราช
พิมลราช
เออ นั่นลำโพเข้าเข้าไปตรงนั้นลึกก็เป็นคลองลำลีไป
ใช่ใช่
เออ
อ่า
บริเวณน้ำตรงนี้เนี่ย ขณะนี้เนี่ย อยู่สูงกว่าถนน ใช่ไหมคะ
ประมาณประมาณสามสิบเซนได้
สามสิบเซนเพราะช่วยกันวางกระสอบใช่ไหมคะ
สามสิบเซนได้ ประมาณสองกระสอบครับสองกระสอบได้
สองกระสอบ
สองกระสอบได้
เออสองกระสอบนะคะ
ครับ
ก็กั้นน้ำพออยู่
ครับ
เอาอยู่
ครับ
ถ้าฝนไม่ตก เอาอยู่
ครับ เอาอยู่
เอาอยู่แล้ว
แต่ถ้าถ้าฝนตกก็ไม่แน่ใจ
เออ แล้วแล้วแล้วเมื่อวานนี้เป็นยังไงถึงได้เข้าไปด้านในอ่ะ
น้ำฝนไงน้ำฝนลงมาไง
อ๋อฝนตกนะคะ
มาลงมาได้ฝุ่นลงมานั่นแหละอ่า
เออทางพยากรณ์เขาบอกว่า
อ่าอ่าฝนลงมาไง
ถ้าวันที่ยี่สิบถึงยี่ห้า
อ่า
ฝนไม่มี
อ่า
น้ำจะอยู่ในระดับปริมๆแบบนี้ เรียกว่าไม่ท่วมเข้าไปใน
อ๋อไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมาครับ
ในชุมชน ครับ แต่ถ้าน้ำมาทางด้านของไซน้อยนู่นกองพระพิบล
อืม
ทะลักมาจากนู่นบางเลน พระนครศรีอยุธยาข้ามมาทางด้านเรานี่คะ
อืม
พาทางเข้าไซน้อยแล้วมาบางเลนเออ
ไปน้อยมามาทางที่มนลาด
ทางพิมลราชปุ๊บเนี่ยมันจะมาถึงเรา
อ่าผ่านน้ำมาทางนี้ อ่า
ประจวบกับฝนตก
อ่าใช่
ท่วมแน่นอน
จะขึ้นอีก
เออ เออ เราจะขึ้นอีก
อ๋อ
แต่นี้ถ้าเกิดจะขึ้นตรงนั้น เราต้องเสริมกระสอบออกเป็นสามชั้นแหละนะบริเวณเนี้ย
อื
สามชั้นก็
ม
อีกประมาณแค่นี้กี่ชั้นเนี่ย
ยี่สิบเซน
ยี่สิบเซนนะ
ยี่สิบเซนประมาณยี่สิบเซน
เออค่ะค่ะ แล้วเรามีเครื่อง
ยี่สิบเซนก็ประมาณสองชั้นอ่ะสองชั้นครึ่งหรือสามชั้นอ่ะนะอ่า
สองชั้น ตรงนั้นเรามีเครื่องเครื่องสูบน้ำใช้ระบบไฟฟ้าที่เทศบาลมาให้แล้วทางด้านรอบคลองนี่เราวางกระสอบหมดเลย
ครับ ครับครับ วางบางบล็อกน้ำไว้
วางบล็อกไม่ให้น้ำเข้าแล้วเข้าไปซอยจ่าพยนต์
ครับ ซอยจ่าเดือนสอง
อ่าทางนั้นก็มีเครื่อง
ครับ
ใช้น้ำมัน เห็นเพราะว่า
อ๋อครับ
วางรอบกันหน้าดูเลยนะ มี
อ่า
ชุมชนชุมชนที่นี่รักกัน
อ่า ใช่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 
อ่า แล้วก็มีซอยทางด้านเด็กๆผู้ใหญ่บ้าน
อ่าฮะ อ่า
สทนิพนธ์เห็นเขาว่านอนสลบเลยวันนี้ทำงานเอ่อช่วยกันก็ขอบพระคุณนะคะที่
อ่า ฮะ
ช่วยทางชุมชนของเราแล้วมีอะไรนะคะที่จะให้สทกาญจนาช่วยบอกนะคะ
ครับครับ ครับ ครับครับครับ
ค่ะแต่คงมาแบกทรายไม่ไหวนะคะ
ครับ
แต่มีในเรื่องของงบประมาณในเรื่องทรายเรื่องเอ่ออุปกรณ์อะไรยินดี
อันนั้นช่วยได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะแม่น้ำ
ใช่ถ้ามันเดินขึ้นมา
แม่น้ำเจ้าพระยา
บางบ่อ เออแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว
อ่าไป
มันก็ได้
มีแม่น้ำ
ออกไอ
ระยะพอดีพอดีอะ
บางบัวทอง
ประตูน้ำพญาบลือ
เออแล้วแล้วเสร็จแล้วมีตลาดบางบัวทองตรงนั้น
เขาบอกว่าถ้ามันเกินสาม แนวเนี้ยแล้วถ้ามันเข้า
ใช่
ลุงคนหนึ่งก็เอากับข้าวไปขาย
ในถ้าถ้ายังดันมา
อ่า
เขาพายเรือไป ไปติดสวะตรงนั้นนะคะไปติดสวะตรงนั้น เรือวนวนวนโอ้โหอาศัยว่าเป็นคนสวน
อ่า
ก็พยายามพยุงเรือ
อ่าฮะ
ออกไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในคลอง
คืออย่าให้มีสวะอ่า
เรียกว่านะคะ อย่าพยายามนะคะ ให้มีสวะ
สวะอ่าฮะ
หรือผักตบชวา
อ่า
ก็นั่นนะแต่เนี่ย
กำจัดให้หมด
ผมมาในหลวงพูดมาแล้วก่อนตายแต่ไม่มีใครมาทำนึกตัวไง
เออแล้วเรื่องของเรื่องของผักตบชวาเนี่ย ไม่เท่าไหร่บางคนชอบปลูกอะไรรู้ไหมผักบุ้งริมคลอง กลางคลองนะต้องปราบออกไปให้หมดน้ำจะได้ไหลวิ่งดี
อ่า ช่วงช่วง
ผักบุ้ง
โอ้โหไม่
ฤดูกาลช่วงฤดู
ถ้าผักบุ้งเนี่ยเอาออกให้หมดเลยค่ะ
ต้องป่าว่าย่าเนี่ยมาถางกันบ้างมั้ยมาดูอ่ะ
ช่วงฤดูกาล
ถ้าผักบุ้งนี่ชอบปลูก
ไม่เคยขุดลอก
นะถือว่าเป็นเจ้าของ
เออ
ต้องขุดลอก
อ่าฮะ
นะจึงบอกให้ท่าน
จริงใช่ใช่
พ่อหลวงพูดจนพ่อหลวงไปแล้ว
ได้ทราบว่า
ไม่มีใครมาทำสักคน
แม้แต่ตรงนี้มีกล้วยนะเดี๋ยวฉัน
ใช่ใช่
อ่
ขอสักใบกล้วย
ถ้าขุดอะถ้าถ้าขุดทุกทุกทุกที่นะ
กล้วยนะ
ใช่แล้วมันจะช่วยได้
ไม่ท่วมหรอก
เนี่ยมีกล้วย
เยอะ
า
เดี๋ยว
ของ.